ดีเจแมนครับ
น่ารักจังอ่ะ จริงเหรอ โอ้ยยิ้ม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  ก็แต่พี่ยูจะยุ แอมยิ้มเลย รักพี่ยูใช่ไหม
มา วันนี้จะตรงๆเข้าประเด็นเลยรอคนแลแป๊บเดียว แม่กรีดแรงแม่หลอดเดี๋ยวเจนนี่แรงเอง เรื่องมันจะได้จบนะคะแล้วก็ ถือว่า หลังจากวันเนี้ย มันจะได้ไม่มีปัญหาเดิมๆเกิดขึ้น กับในบ้านอีกแล้ว
ทำไมคะ อะไรคะ ทำไม
เจนนี่ตอบให้ทุกประเด็นเลย ตอบให้ทุกประเด็นเลยแล้วก็ เคลียร์ให้ทุกประเด็นให้จบ เป้าหมายของเจนนี่มีเป้าหมายเดียวคือเรื่องนี้มันต้องจบก่อนที่ทุกอย่างจะแย่ไปก็จะพังไปว่านี่หรือว่าก่อนที่จะต้องมีคนเป็นอะไรไปหรือว่าก่อนที่เด็กๆสองคนอ่ะ จะโตขึ้นมารับรู้เรื่องแบบนี้เพราะเจนนี่ไม่อยากให้อยู่จินกับจายามารับรู้เรื่องแบบนี้อีกแล้ว และทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกคำพูดที่เจนนี่พูดออกมาอยู่ภายใต้เจนนี่ มีสติดีเจนนี่รักครอบครัวว่าเพื่อนแล้ว และนี่คงเป็นทางออกสุดท้ายทางออกเดียวแล้วที่ จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น รวมถึงสภาพจิตใจของเจนนี่ที่ แย่มาตลอด ให้มันจบในวันนี้ได้เลยและหลังจากนี้เจนนี่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกและเจนนี่จะพอแล้วแล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่จะ ทำธุรกรรมอะไรหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่จะให้การช่วยเหลือในทางผิดๆหรือใครก็แล้วแต่ที่ได้ยินข่าวเจนนี่ในทางที่ผิด หรือใครก็แล้วแต่ที่กำลังคิดอะไรหรือมีคำถามอะไรอยู่วันนี้มันต้องจบและเจนนี่พูดเลยว่าหลังจากนี้ลูกๆของเจนนี่ทั้งสองคนจะต้องไม่มารับรู้กับเรื่องอะไรแบบนี้อีกแล้วเพราะที่เจนนี่ทำทั้งหมดนี้เราพยายามสร้างสังคมที่ดีสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับเด็กสองคนที่เขากำลังจะเติบโตมาในอนาคตรวมถึงลิลลี่ด้วยลิลลี่ก็จะต้องไม่มาเครียดกับปัญหาอะไรเดิมๆอีกแล้ว คือแม่สามารถ แบบตัดเจนนี่หรือเกลียดเจนนี่ได้เลย แต่สิ่งที่เจนนี่ทำวันเนี้ย ลิลลี่เองก็จะต้องเป็นพ้นที่ดีกับน้อง นึกออกปะ เจนนี่มีสติดี หนูมีสติดีนะคะหนูจะพูดภาษากลางก็ได้ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันคือหนูมีสติดีแล้วก็ หนูผ่านการใจเย็นมาหมดแล้ว แล้ววันนี้ที่หนูตัดสินใจมาพูดเพราะหนูรู้สึกว่า เรื่องเหล่านี้มันจะต้องไม่ อยู่ภายใต้ข้อเสนอที่แบบต้องมานั่งประชดประชันกันหรือว่าต้องมาแบบ อะไรนะ ต้องมาเหมือนขู่กันน่ะ วันนี้ฉันจะพูดเรื่องนี้วันนี้ฉันจะพูดเรื่องนั้นคือวันนี้สามารถพูดได้ทุกเรื่องเลยกับผู้หญิงคนนี้ และหลังจากนี้คือ แม่จะแบบรักหนูหรือไม่รักก็ตามแต่ขอให้แม่รู้ไว้ว่าสุดท้ายที่หนูแก้ปัญหาณวันนี้หรือที่ทางออกมันเป็นแบบนี้อ่ะ มันดีที่สุดแล้ว คือเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะแม่เกดเป็นหนี้จริง เป็นมาตลอด เป็นมาทั้งชีวิต เป็นมาตั้งแต่หนูเกิดจนถึงตอนนี้แม่ก็ยังเป็นหนี้ แล้วหนูอะแบบ พยายามแบบทำงานอะให้ครอบครัวดีขึ้นตลอดนายหญิงพาน้องไปข้างบนก่อน แกเป็นหนี้เพราะแกซื้อหวย แกซื้อมาตลอด มีทั้งที่เจนนี่รู้เองบ้างคนอื่นบอกบ้างหรือทั้งที่เจนนี่ไม่รู้บ้างคือเจนนี่ก็คือรู้ว่าสาเหตุหลักๆของแม่คือมาจากหวย แล้วก็เรื่องแฟนของแก แล้วทีเนี้ยกลายเป็นว่าพอแกซื้อหวยใช่ไหมแกก็มีหนี้จากการพนันแกก็สะสมไปยืมคนนั้นมาปิดคนนี้ยืมคนนี้ไปปิดคนนั้นแล้วก็ล่าสุดอ่ะก็ไปยืมหมวกกันน็อกมาประมาณเกือบล้านหมวกกันน็อกคือหนี้นอกระบบอันนี้เจนนี่ก็รู้เหมือนกันอันนี้ก็คือเพิ่งรู้แต่ก็ไม่ได้ช่วยรอบนี้คือไม่ได้ช่วยเพราะคิดว่าที่ผ่านมาเคยช่วยแล้วแล้วก็เงินไม่ใช่ทางออกเงินไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องเพราะปัญหาที่ถูกต้องคือแม่ต้องเปลี่ยนตัวเองหนูเชื่อว่าถ้าวันนี้แม่เปลี่ยนตัวเองทุกคนพร้อมให้อภัยและเข้าใจแม่ในที่สุดแต่แม่ต้องกล้ายอมรับความจริงและเปลี่ยนตัวเองหนูรู้ว่าวันนี้การที่เรื่องราวมันเป็นแบบนี้แม่เจ็บปวดหนูเจ็บปวดลิลลี่เจ็บปวดทุกคนเจ็บปวดหมดไม่มีใครมาอยากให้คนมาด่าแม่ของตัวเองแม้กระทั่งเจนนี่เองถูกไหมแต่ที่เราต้องทำเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วทุกเช้าทุกก่อนนอนทุกตอนบ่ายตอนเที่ยงหนูทะเลาะกับแม่เรื่องเงินตลอดคุยดีกันไม่เกิน3 คำ 4 คำปัดเข้าเรื่องเงินตลอดหนูกับยิวเกือบเลิกกันก็เพราะเรื่องเงินของแม่มาตลอดยิวกับแม่ต้องเกลียดกันก็เพราะเรื่องเงินหนูเป็นคนกลางหนูรักแม่หนูรักยิวหนูไม่อยากให้ยูจินขาดพ่อหนูต้องอดทนกับเรื่องนี้มาตลอดทุกวันนี้หนูต้อง balance เวลาหนูต้องทำยังไงก็ได้ให้แม่ไม่เจอยิวหนูต้องทำยังไงก็ได้ให้ยิวอะไม่ต้องมารับรู้เรื่องแม่หนูต้องปิดบังไว้ในใจตลอดเพราะหนูไม่อยากให้ทั้งคู่ต้องมาทะเลาะกันพอเวลาทั้งคู่ต้องทะเลาะกันคนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือเจนนี่ก็คือหนูทุกครั้งที่แม่ขอเงินลิลลี่ทุกครั้งที่ลิลลี่ร้องไห้ทะเลาะกับแม่คนที่เจ็บปวดก็คือหนูการที่หนูออกมาพูดแบบนี้คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือหนูเหมือนกันจนถึงตอนนี้หนูมาพูดเรื่องแม่หนูก็ยังบอกว่าหนูรักแม่ที่สุดหลายคนบอกว่าให้หนูตัดแม่ออกจากชีวิตมีคนบอกว่าให้หนูแบบเลิกคุยกับแม่หนูทำไม่เคยได้สุดท้ายหนูก็แพ้หนูก็ใจอ่อนกับแม่ตลอดเพราะหนูรักแม่อยากให้แม่ดีขึ้นอยากให้แม่ไปในทางที่ถูกที่ควรไม่อยากให้แม่หลงผิดไม่อยากให้แม่ไลฟ์สดไม่อยากให้แม่โพสต์ไม่อยากให้แม่ยืมเงินคนนั้นไม่อยากให้แม่มีแฟนไม่อยากให้แม่ยุ่งกับคนนี้หนูเป็นห่วงแม่มาตลอดแต่หนูห้ามแม่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อห้ามไม่ได้หนูก็จะต้องให้เรื่องนี้มันจบหนูไม่อยากให้ยูจินกับจาย่าต้องเจออะไรเหมือนหนูหนูไม่อยากให้เขาทั้งคู่ต้องมารับผิดชอบอะไรเหมือนที่หนูโตมา เรื่องหนี้สินแม่เป็นมาตลอด แม่สัญญาสาบานว่าแม่จะไม่เป็นแม่ พูดแบบ ว่าแม่จะไม่ทำแล้วแม่จะไม่มีอีกแล้วครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแม่ทำมาตลอด แต่แม่ไม่รู้ตัว สุดท้ายในวันที่แม่มีปัญหาแม่ต้องการแค่คนเข้าใจแต่แม่รับความจริงไม่ได้พอหนูพูดความจริงแม่ก็รับไม่ได้ แม่ก็บอกว่าหนูซ้ำเติม คำตอบเดียวที่แม่ต้องการคือหนูต้องช่วยเหลือแม่ แม่ไปบอกชาวบ้านว่าหนูไม่ให้อภัยแม่หนูไปตัดแขนตัดขาแม่หนูไม่ช่วยเหลือแม่ทั้งที่พี่ผ่านมาคนที่รักและช่วยเหลือแม่มากที่สุดก็คือหนู แต่แม่กลับมองคนอื่นดีกว่าหนูมาตลอด หนูก็รับได้ หนูเลือกที่จะไม่ตอบแชทแม่ก็ได้หนูจะบล็อกแม่ก็ได้หนูจะไม่โอนเงินให้แม่อีกเลยก็ได้แต่ทำไมหนูถึงยังทำหนูถึงยังตอบทำไมหนูถึงยังต้องเอารถมินิคูเปอร์ไปให้แม่ใช้ทั้งที่แม่แบบพูดจาไม่ดีกับหนู พอหนูรักแม่ หนูโตกับแม่มาตั้งแต่เล็กจนโตจนถึงวันนี้หนูรู้ดีว่าแม่เลี้ยงหนูมาคนเดียวโดยที่ไม่มีพ่อแม่เหนื่อยขนาดไหนหนูรู้ดีหนูสำนึกบุญคุณนั่นดี แต่แม่ต้องไม่ใช่หลงผิดขนาดนี้ มินิคูเปอร์เจนนี่จะพูดให้ฟังแม่กับแฟนแม่มาบอกเจนนี่ว่าจะซื้อของขวัญวันเกิดให้ลิลลี่เป็นรถมินิคูเปอร์แต่ขอซื้อในนามบริษัทได้หมดถ้าสดชื่นคือบริษัทของเจนนี่ เจนนี่ก็ให้ใช้ชื่อบริษัทเขาก็ซื้อเสร็จเขาก็ซื้อไปขี่กันทั้งลิลลี่ทั้งแม่ทั้งแฟนใหม่แม่นะแฟนเก่าแล้วนะเขาเป็นแฟนเก่าแล้ว แม่ก็ขี่กันอยู่สักพักแล้วมารู้ว่าแม่เอารถคันนี้ไปจำนำ พอแม่ไปจำนำแม่ก็ไม่ผ่อนพอแม่ไม่ผ่อนคนที่ต้องแบกรับภาระก็คือเจนนี่เพราะชื่อมันเป็นนามบริษัทได้หมดถ้าสดชื่นมันมีคนมาทวงหนี้กับเจนนี่เจนนี่ก็ยอมไปไถ่มา2 ล้านบาท และตั้งแต่ที่รถถูกจำนำก็ไม่มีการผ่อนอีกเลย ก็ตกเป็นภาระของเจนนี่เจนนี่เป็นคนผ่อนรถคันนั้นมาตลอดแล้วก็เป็นคนไถ่รถคันนั้นมา2 ล้านครั้งแรก พอไถ่กลับมา ก็เอามาให้ลิลลี่ใช้เอามาที่บ้านใช้ก็ไปจำนำอีกก็ไถ่กลับมาอีกจนมันมาอยู่กับเจนนี่ รถมาอยู่กับเจนนี่เจนนี่ไถ่มา2 ล้าน2 รอบพออยู่กับเจนนี่ปุ๊บ เจนนี่ก็ไปปิดบริษัทเพราะว่าเจนนี่ไม่ชอบเป็นหนี้ไม่ชอบการผ่อนคันนั้นที่ยอมไม่ใช่ชื่อบริษัทได้หมดถ้าสดชื่นเพราะว่าอยากให้แม่ซื้อให้น้อง สุดท้ายพอรถอยู่กับเจนนี่มินิคูเปอร์ใช่ไหมกลายเป็นว่า ทุกคนไม่อยากได้รถคันนี้เลย แม่อยากมีรถเบนซ์ เจนนี่ซื้อให้เมื่อวันเกิดเป็นรถมือสองแม่บอกแม่ต้องขี่เบนซ์ยังไงก็ต้องเป็นเบนซ์เจนก็ไปซื้อรถเบนซ์ให้แม่แต่รถมันมีปัญหา เอาไปคืนบริษัทรถเกือบล้านพอรถมันมีปัญหาทุกคนบอกว่าไม่ควรซื้อรถเบนซ์มือสองหนูก็เลยให้แม่เลือกว่าแม่จะเอารถมินิคูเปอร์คันนี้ไปใช้หรือให้หนูซื้อรถไฟฟ้าคันใหม่มือหนึ่งให้แม่จะได้ไม่ต้องซ่อม แม่ก็เลือกที่จะเอามินิคูเปอร์แม่เป็นคนเลือกเอง แต่พอแม่เลือกไปแม่ไม่พอใจทุกวันนี้แม่ยังด่าหนูเรื่องรถไม่จบไม่สิ้น ว่าที่บอกโพสต์บอกชาวบ้านมาซื้อเป็นของขวัญวันเกิดแล้วไหนอะรถเบนซ์ที่เป็นของขวัญวันเกิดไม่เห็นมีเลย ทั้งที่มินิคูเปอร์มันแพงกว่าเบนซ์อีกมันดีกว่าเบนซ์อีกแม่ไม่ต้องซ่อมด้วยซ้ำแล้วใครกันล่ะที่อยากได้รถมินิคูเปอร์ตั้งแต่แรก หนูก็ทำให้แม่มาตลอด เมื่อวานหนูยังทะเลาะกับแม่เรื่องนี้เชื่อไหม เรื่องรถ แม่ไม่มีรถเป็นของตัวเองแม่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองก็แม่มีไม่ได้แม่ต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนว่าแม่มีไม่ได้ แม่ทำธุรกรรมอะไรไม่ได้แล้วชื่อของแม่ไม่สามารถมีอะไรได้แล้วแม่โดนฟ้องมากี่คดีไหนจะคดีรถตู้ลิลลี่ไหนจะคดีรถเบนซ์ของแม่แม่โดนฟ้องแม่มีอะไรไม่ได้แม่มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองไม่ได้แม่จะโดนยึดทั้งหมดหรือไม่ก็อีกอันนึงคือต่อให้แม่มีแม่ก็อาจจะเอาไปเข้าอีก แล้วมันไม่ผิดที่ลูกๆจะคิดแบบนี้เพราะว่า มันเคยเกิดขึ้นจริง แม่น้อยใจอยู่แล้วทุกครั้งที่หนูพูดแม่น้อยใจอยู่แล้วหนูรู้ และจะให้หนูแบบ ไม่พูดเหรอ จะให้หนูแบบช่วยแม่ในทางที่ผิดไปถึงไหนอะ รถมินิคูเปอร์เจนนี่เอือมละอาสุดๆไม่ได้เป็นคนอยากได้เองตั้งแต่แรกด้วย และตอนนี้เอาไปให้แม่ขี่แต่แม่กลับไปนั่งไลฟ์สดบอกทุกคนว่า ลูกไม่เคยซื้อรถให้ มันใช่ไหม แม่ต้องคิดได้มากกว่านี้คือรถมินิคูเปอร์มันแพงกว่ารถที่แม่อยากได้ด้วยซ้ำแล้วแม่บอกว่าแม่ไม่เคยมีบ้านแม่อยากมีบ้านแม่จะมีไปทำไมในเมื่อลิลลี่ก็ซื้อบ้านให้แม่ได้อยู่เจนนี่ก็ซื้อบ้านให้แม่ได้อยู่ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นสี่หลังตรงนั้นแม่ก็อยู่ได้ทุกหลัง แม่ก็อยู่อุตส่าห์ไปซื้อบ้านแยกเปิดร้านเสื้อผ้าจนมันเจ๊งจนมันไปต่อไม่ไหว แม่ทำไปทำไมเราห้ามแม่แล้วเราเตือนแม่แล้วสุดท้ายพอมันมีปัญหามันก็พังไปหมด ทำไมทุกอย่างมันไม่เป็นชื่อแม่อะ เพราะมันเป็นไม่ได้ไง เพราะแม่มีปัญหาทางการเงิน เรื่องบ้านลิลลี่ก็เหมือนกัน ตอนนี้มันลิลลี่ไม่มีบ้านแล้วนะคะบ้านหลังแรกในชีวิตที่ลิลลี่ซื้อด้วยตัวเงินเขาเองอ่ะเขาไม่มีแล้วเพราะว่าแม่เอาไปจำนำและเจนนี่อ่ะก็ไปไถ่เอาเงินให้แกบอกว่าเอาไปไถ่บ้านแต่แกก็ไม่ได้ไถ่5 ล้านจนสุดท้ายบ้านนั้นเป็นชื่อคนอื่นและตอนนี้มันขาดแล้ว บ้านหลังนั้นคือไม่มีแล้วนี่คือเหตุผลว่าทำไมเจนนี่ถึงซื้อบ้านให้น้องที่หาดใหญ่เป็นชื่อของเจนนี่ เพราะถ้ามันเป็นชื่อเจนนี่ใครก็ทำอะไรกับมันไม่ได้ ตอนนี้ได้หมดถ้าสดชื่นมันมี4หลังใช่ไหมมันถูกตัดไป1หลัง เป็นชื่อใครก็ไม่รู้แล้วก็อีก3หลังยังอยู่เหมือนเดิมรั้วยังไม่ขึ้นเพราะเรื่องราวมันเพิ่งเกิดขึ้น เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้น แม่เสียใจ แม่ร้องไห้ แม่ อยากได้คนให้กำลังใจหนูทำทุกอย่างมาหมดแล้วไม่ว่าจะให้กำลังใจไม่ว่าจะช่วยเหลือไม่ว่าจะทำอะไรหนูทำทุกอย่างมาหมดแล้วแต่สุดท้ายอ่ะหนูก็ยังเป็นคนที่ไม่ดีในสายตาของแม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามันจะต้องมีใครที่ไม่ดีสักคนมันสามารถเป็นเจนนี่ได้เลยถ้าทุกอย่างมันดีขึ้น ถ้าลิลลี่จะไม่ต้องมา support กับอะไรเรื่องแบบนี้อีก ถ้าไม่ต้องมีเจ้าหนี้ที่ไหนมาให้แม่ยืมเงินอีก ใครก็แล้วแต่ที่กำลังสงสารแม่มันถูกต้องแล้วที่คุณจะสงสารคนกำลังล้ม แต่มันผิดถ้าคุณจะให้เขายืมเงิน คุณอย่าลืมตั้งคำถามว่าทำไมคุณต้องให้เขายืมเงินทั้งๆที่ลูกเขามีเงินขนาดนี้ ลิลลี่ประสบความสำเร็จเจนนี่ประสบความสำเร็จทำไมคุณต้องยังเอาเงินไปให้เขายืมคุณต้องคิดให้มากๆหนูไม่ได้บอกว่าคุณผิดแต่หนูอยากเตือนสติ เพราะเจ้าหนี้ที่แม่กำลังเป็นน่ะบางเจ้าหนูจ่ายไปแล้วรอบสองรอบหนูจ่ายไปเป็นล้านหนูจ่ายไป2 ล้าน3 ล้านหนูจ่ายไปหมดแล้ว แต่คุณก็ยังให้แม่ยืมอีกหรือบางทีมันอาจจะเป็นค่าหวยหรือเปล่าพอไม่มีค่าหวยคุณก็ทำมาปรับเป็นสัญญาเงินกู้ นี่คือเหตุผลที่เจนนี่ไม่อยากใช้เงินที่เจนนี่หามาได้แบบสะอาดต้องไปใช้จ่ายกับเงินสีเทามันไม่ใช่ ส่วนกับยิวไม่ต้องพูดถึงค่ะ ไม่เจอกันดีที่สุดแล้ว ตอนแรกเจนนี่ทะเลาะกับยิวเกือบเลิกกันทะเลาะกันบ้านแตกทะเลาะกันแบบ ก็ยิวแบบไม่ชอบแม่เราอ่ะยิวไม่เอาแม่เราอ่ะก็ไม่ต้องคบกับเราอ่ะ แล้วเด็กสองคนล่ะที่เกิดมาล่ะ ปัญหามันเกิดจากอะไรปัญหามันเกิดจากเรื่องเงินของแม่ ยิวไม่เคยเจออะไรแบบนี้เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เขารับไม่ได้แล้ว ในเมื่อรับไม่ได้เขาก็บอกว่างั้นก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องเจอกันเจนนี่ก็เลยคิดว่าให้แม่มาเจอหลานเฉพาะวันที่ยิวไม่อยู่เพราะสุดท้ายอ่ะพอมาเจอกันในวันที่เจอหน้ากันมันก็มองหน้ากันไม่ติดแล้วปัญหามันยังไม่ถูกแก้ เจนนี่เคยถามกับยิวว่าจะมีโอกาสไหมที่ยิวกับแม่จะได้นั่งกินข้าวพร้อมกันกับเจนนี่อีกยิวบอกว่าอาจจะมีแต่ต้อง 2-3 ปีข้างหน้า หรือไม่ก็แม่ต้องเป็นแบบเป็นคนใหม่จริงๆก่อนคนใหม่ในที่นี้ของยิวคือเรื่องเงิน และจะให้เจนนี่มาเลิกกับยิวเพียงเพราะว่าเรื่องเงินของแม่เจนนี่ก็มองว่ามันไม่ใช่ และยิวกับแม่เคยทะเลาะกันหนักมากด้วย และยิวก็เคยด่าแม่ด้วย นี่หนูพูดตรงนี้เลยหนูรู้ว่าสิ่งที่แม่กำลังขู่หนูในแชทวันนี้ที่แม่จะออกมาไลฟ์แม่จะพูดเรื่องที่ยิวเคยด่าแม่ ยิวเขาเคยด่าแม่ตอนที่แม่มาหาหนูที่บ้านแล้วแม่ไลฟ์สดกับหลาน พอยิวด่าเสร็จหนูกับยิวทะเลาะกันบ้านแตกประมาณ1 อาทิตย์ไม่คุยกัน จนหนูต้องปรึกษาผู้ใหญ่หลายๆคนแล้วเขาให้มานั่งคุยกันว่ามันทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เนี่ยถ้าให้พูดทั้งหมดมันจะรับกันไม่ได้ไง หนูถึงบอกว่าถ้ามันถึงมันสุดๆแล้วมันจะต้องมีวันนี้ซึ่งวันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วมันก็สามารถตอบและเคลียร์ได้ทุกเรื่องเลยหนูไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว ยิวก็ไม่เคยเจอในสิ่งที่แม่ทำแม่อาจจะคิดว่าสิ่งที่แม่ทำอ่ะโอเคแม่บอกว่ามันผิดแต่คนที่เขาไม่เคยเจอเขาไม่ได้มาชินกับลูกสองคนที่เราเจอมาทั้งชีวิต เราเกลียดแม่ไม่ลงหรอก เวลาแม่ไปยืมเงินเพื่อนแม่แม่ไปยืมเงินคนอื่นแม่ไปบอกเขาว่าลูกไม่ดีลูกตัดแขนตัดขาลูกไม่ช่วยเหลือทั้งที่ผ่านมาหนูช่วยแม่ไปเท่าไหร่เมื่อก่อนแม่ขอเงินเดือนเดือนละเป็นแสนหนูก็ให้หลักแสนพอให้หลักแสนแม่ขอล่วงหน้า10 เดือนแม่ขอล้านหนึ่งหนูก็ให้ พอได้ไปพอเบิกล่วงหน้าเสร็จแม่ไม่มีตังค์จ่ายกลายเป็นว่าเงินเดือนต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ที่เดือนละ50,000หนูก็ให้พอ50,000ทีนี้ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแม่ขอเบิกล่วงหน้าอีกมาเหลือเดือนละ20,000หนูก็ให้ ทะเลาะกันกี่ครั้งหนูก็ให้แม่เป็นเงินตลอด แล้วแม่จะมาประชดประชันอะไรกับหนูนักหนาทุกเช้าทุกวันมันทะเลาะกันแต่เรื่องเงินคุยดีกันไม่เกิน3 คำเข้าเรื่องเงิน แม่ใช้คำถามถามหนูว่า เจนนี่ รับได้เหรอรับได้เหรอที่ให้สังคมด่าแม่ให้เจ้าหนี้โพสต์ด่าแม่ใครมันจะไปรับได้อ่ะ แล้วให้หนูทำยังไงให้หนูไปจ่ายเงินให้เหรอ แล้วหนูจ่ายมากี่รอบแล้ว